สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ดาแฟมิลี่นะคะ ตรงนี้จะเป็นป้ายองค์ปู่พอดีนะคะ
ได้ช่อง ก็ได้ยังไงล่ะอยากเอา
ไป เราก็ไปช่วยกันนะคะ จัด
ได้ก่อน
มันเข้าล็อกก็ได้มันเข้าล็อกก็ได้โพส
ไอ้นี่ใส่ผิดทางอะไร
ถ้าไม่เข้าล็อกมันจะไม่อันนั้นนะ
เออใส่ข้างเออ
เอามันเอาล็อกก่อนให้มันเละมันยังไม่เละ
ไม่ได้
มันไม่เสมอกันไม่เข้าเท่าไหร่แล้วเราพยายามให้มันใส่ถูกแล้ว
ถ้าเราไม่เข้าล็อก
ถ้าไม่สนิทมันจะไม่จับกัน
ได้มันขวาง
ไม่ใช่ป้าดาเขาทำถูกแล้ว
มันขวางเออมันจะไม่หลุด
เขาจะล็อกแต่ละก้อนไว้
มันจะไม่แบะ
มันจะมีล็อกระหว่างไว้
มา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 เฮ้ยมามา
ที่มันต้องเราก็จะใส่ทรายเข้าไป เพื่อความแน่นแต่ถ้าเราไม่ใส่ทรายมันจะเตี้ย
จากนั้นกลัวว่ามันกลม
ไปเลย ถ้าเราไม่ใส่ทรายเราใส่อะไรดี คงเป็นทรายถึงจะเหมาะที่สุด
ใช่แหละเหมาะที่สุดแล้ว
ดินเหนียว
เดี๋ยวจะลองวางดู
เอาอีกเอาอีกจานหนึ่ง
ใช่ให้ดินเหนียวอะไรเยอะ เอาให้ มาลง
ไปตรงนั้นจะหมดแล้วก็ขูดขูด
ตายจะหมดแล้ว
แล้วเหรอเดี๋
ไปเอายุบุญใช่ไปเอานะ
เอาที่ไหน
ยวสั่งมาใหม่
คะเฮิรนเสือเฮิรนเสือ
เนี่ยป้าสั่งมาเทตรงนี้
สั่งมาเทตรงนี้เลยอ่ะ
นี่ตรงนี้คิวหนึ่ง
ใช่
เพราะว่าต้องใช้ตรงนั้นด้วย
สั่งไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
จะก็สั่งมา
ถ้ามันไม่ทันพรุ่งนี้แหละแต่ว่าเราก็ใส่ติดไปรอ
บอล
ก่อนนะ ต้องใส่ทราย
เราไปขูดมันก็ได้ยี่แต่ว่ามันจะได้ไม่โต
ใส่ทรายเราก็จะลอง ใส่ทรายมันก็จะสูงแบบนี้
แมน
มันก็จะบัง เราใส่ข้างหน้าข้างหลังด้วย ถ้าใส่ทรายเราจะปักได้ไงไม่ต้องหนาไปนี้หรอกเราปักได้แบบนี้ เอามา ถ้าทรายนั้นมันเหลือใช่ไหมเรามาลองสักล็อกหนึ่งก่อนไหม
นี่ในรถก็มี
เอาแล้วก็มีเหรอ
เนี่ยไง
เอามาใส่สักล็อกหนึ่งก่อนเอ้า
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ลิงมา
อ้า
ลิงมา
ว
คนงามคนงามมาแล้ว
มาแล้วคนงาม
ไปแอนรับคนเดียวไป คนงามมาแล้ว
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ทำไมทำได้อย่างเงี้ย อุ้ย
อะไรอ่ะ
อุ้ย
โอ้ เนี่ยมาโรงเรียนยิ้มอย่างเดียวนะ
สวัสดีค่ะยังสวัสดีป้าแตนก่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนด้วยสวัสดีทุกคนด้วยสวัสดีค่ะ
ยิ้มอย่างเดียวเลย
มาแล้วเนี่ยเด็กนักเรียนเนี่ย
ยาชิเบชิโอ้ย้
โอ ย
เบชินะเบชิ
ถ้ามีระบาที่แล้วเนาะได้
นี่มาทางนี้
โอเคพอแล้วพอแล้ว
มาทางนี้มานี่นะไป
พี่แอนขยับไปอีก
เราต่อไปเราต่อ
ไป
หน่อยได้ไหม
ไปพอแล้วพอแล้ว
ไปในบ้านเอาไปมานี่
นะ
เหยียบได้
เราต่อไปเราต่อไป
ไปลูกไป
เหยียบได้
นั่นแหละ
แล้วก็โอ้มึงดูเขาเอ็ดเวะนี่มึงดูเขาเอ็ดไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อน
เฮ้ย ไหลไหล
จะได้กระเป๋าเด้
เฮ้
ไป
ย
เอาแล้วมาลองรอ
เอาเอาก่อนไปลูก
ไหลแล้วอะไรมาลองล้อ
ไปลูกไปลูกก่อน
มันไหลมันดึงไม่ไหว
อ่ะไปแล้วรถไปเอ็นไปแล้วจะไปไหนเนาะน่ะมาเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนเร็วๆ
อะไรมาเด้อมาเด้ออย่างนู้นมันไม่เกี่ยวกันนะเรา
จะมาช่วยบ่จะมาช่วยบ่
มามิ
เอาช่วยดันรถ
นมาเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อน
เป็นเสื้อผ้าก่อนเดี๋ยวมันเปื้อน
เสื้อผ้าจะดำแล้วนะมาเร็วๆเร็วๆไปเปลี่ยนห้องไป
ไปเป็นเสื้อผ้าก่อนเดี๋ยวเปื้อน
เปลี่ยนร้านกาแฟเร็วๆลูก
เปลี่ยนเสื้อผ้าก่อน
มา
อ้าวทีมงานเราค่ะตอนไปไหนเนี่ย
เดี๋ยว
มิน
แอดมิน
สวัสดีค่ะก่อน
ก็ในบ้านเห็นไหมเนี่ย
เห็นอยู่ เห็นแต่หัวลำไรลำไร
แสงมันเยอะแต่มันเห็นอยู่นะ
มีแต่หัวลำไรลำไร
อืม
ขยับมาสักหน่อยนะ
เพราะว่าแสงมันเยอะ
ขยับกล้องเข้ามาหน่อย
เดี๋ยวก็ได้มุมก็ต้องมองผ่านกล้องว่า
สวยนะ ป้าต้องตั้งตรงนู้นมามันจะสวย
มันจะโอเค
นู่นตรงนู้นน่ะ
ต้องมองผ่านกล้องถึงจะแบบว่ามันหนามันบาง
นู่นตรงกล้องเนี่ยตรงไข่น่ะ
ตรงนั้นถ้าใส่ทรายคือพอดีเลย ต้องรอเดี๋ยวเรารอสักรอบนึงถ้าให้ทรายเหลือโอ้สวยจริงด้วยตรงนี้เนี่ย
นี่ขูดได้
เดี๋ยวคุยที่ตุ๊กๆก่อน เหมือนตัวนั้นใครทำผิดวะน่ะล็อกบน
นะ
รู้เลยว่าทำผิด
เป็นยังไง
ไม่ได้ประสานกัน
มันเดินเดินดังเหรอ
วะไม่ผิดเหรอ
มันบอกคิดแต่มันแตก
เอาไปแล้วลุงยิ้มระยิบระยับเอามา
ไฟมาใส่ไงมีไฟค่อยซื้อไฟมาแล้ว
ห้อย ยิบยิบยิบสวย
ค่อยซื้อไฟมาเรียบร้อย
อืม
ไม่ต้องห่วงเมื่อกี้แอดมินลืมมา
ไม่ต้องห่วง ไม่ต้องห่วงถ้าป้าแตนบอก
เดี๋ยวขอเองคิดแล้ว คิดเองผิด
ถูกแล้ว
โบแมนคำว่าเขาเย็บของข้างในไม่ใช่เหรอ
ให้มันได้ทั้งสองฝั่ง ให้มันใส่ทั้ง ให้ข้างในตรงกลางให้ตรงนี้อยู่ตรงกลางนะถ้าเราใส่ทรายปั๊บมันจะปักข้างหลังด้วยแล้วจะปักข้างหน้าด้วย
เราจะลองทรายก่อน
ทรายก็ต้องถอยนะ
มันจะได้บังเหล็กตรงนี้
ไม่ทรายก็ต้องถอยมาเลยแอน ถอยมาอีกก็ได้ถอยมาใกล้ๆก็ได้
อีก
เอามา
เอาไหม
นี่
ไม่มีกูเขายังว่าจะถอยมานี่แล้วก็ตักใส่เลย
ถอยขับรถถอยมาแล้วก็ตักใส่เลย
ข้างใน
ยาชีมาอีกแล้ว
มันจะบังกล้องกัน
มาดามเฮ็ดเล็กอยู่ดีมาดามก็โมว่าพี่แล้ว
มันจะบังกล้อง
ฮะ
บังกล้องเขา
มันจะบังกล้องบ่
เอาปุ๊มาก็ลงเขามองแค่นิดเดียวเอง
เอาไปช่วยเอาขึ้นแล้วขึ้นอะไรอยู่หรอ
มันเป็นยังไง
หลายคนอยู่
ปุ๊อยู่ที่รถ
มีคนซอยอยู่หั่นเด้
ขี่มาดีๆก็ไม่ล้มอ่ะ
ก็ว่าเฮ็ดแล้วเลยเนาะก็มาตัว
มาอย่างนี่ ทำไมอย่างนี่
เอามาถ่ายคลิป
มันคนละส่วนในบางกล้องนี่
เอากล่องผู้ใดกันสั่นเอา
ดีนะที่กล้องเราดับก่อนไอ้ชิด เลยไม่ได้เห็นก้นเจ้าเลย มันดับจริงๆเลย
เอ อมีกับหูจักเอามาใส่ได้ไหม
ก็
วันว่างอยู่ซื่อๆย่างไปเห็นพอดีได้เนาะคือพ่อเนาะ
หนึ่งสองสามสี่
บอยคือมาอยู่แล้ว
แม่นบ่
คือมาอยู่แล้วกันน่ะ
ย่างไปเห็นพอดีคือพ่อได้เนาะ เห็นบ่เห็นบ่ แม่พ่อจะเอามาใส่นี่ ป้ายนี่เด่นขึ้นเลยเห็นบ่
สีขาวไงกันหูกันน่ะเป็นเด็กศิลป์กันหูว่าสีใดตัดกับสีใดว่าเลย
เออ เออ
ใช่ว่า
ป้ายนี่เด่น
รู้แล้วว่าสีม่วง
ป้ายนี่เด่นกับนาคเห็นบ่เอาแนมไปนาคสิเห็นนาคเด่นเลย นาคสีขาวครับ แต่บัดนี้เอานี่มาใส่ป้ายนี่ป้ายเด่นเด่น
อ้าวแม่มดก็มา
เฮ้ย
เอา
แม่มดมาเที่ยววังปู
โอ้ขี่ไปกวาดโอ้ตายตายตายเอา กลับมาปล่อยลงลูกเอ้ย
แม่มดมาเที่ยววังปูแล้ว ผมสไปเดอร์แมน
สวยไหมพี่น้อย พี่น้อยป้าแตนจัดสวยไหม
หมดแล้วเลยไอ้
โอ้ยไปแล้วไปแล้ว
ป้า ได้ป่ะ ได้ยังไงเลย
เอาไว้ข้างหลังบ่
ว่าให้ลองให้เจอ
อ้าว เสือหายไปไหนมาเนี่ย
อ๋อเงินเยอะวะขอยืมหน่อยได้ไหม กดตังค์
คาล่ำเด้ เขาจะมีล่ำเด้
อันนี้ก็ใส่ให้เต็ม
เอาเร็วมาดามมาดามจะได้ไปล่ำ ล่ำแล้วก็ไปหาดังฟืนดังไฟเด้อ
วันงานแล้วก็ต้องเอาอะไรมามัดหน่อยนะ
ยังอยากกินหนังอ่ะ
ฮะ
โอ้อยากกิน3 มื้อแล้ว
ช่วยเหรอ
จ่าอยู่นี่3 มื้อแล้วบ่ได้กินจักเทื่อมาดามเอ้ย
ยังอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งยังไม่เสียบ
หนังก็ยังอยู่หลังรถคือเก่า
มื้อแรกนี่ก็ต้องงานไหลอีกแล้วเหรอ
ยังไม่เสียบยังไม่เสียบ
งานหลายอีกแล้วมื้อแรงนี่
โต๊ะ
ฮะ
11กับ19
อะไรนะ
11กับ9
อะไร
ฮอดวันที่พุ่นละฮอดวันที่อัน9พุ่นละมาดาม
อะไรกับเก้าคืออะไร
วันที่9 วันที่10พุ่นละ
บอกว่างานหลาย
คลิปหนึ่ง9 นาทีคลิปหนึ่ง
อืม
งานยาววางสิเนาะ
11 นาที
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมบนโอมชาแนลนะครับ
สวัสดีค่ะ
อืม
สวัสดีค่ะ
อืม
ไม่ยังมา
สวัสดีค่ะ
โอ้ย
ฮะ ไม่ยังสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อะไรมาดาม
อ้าวมา
เจ้าก็โหดเนาะมาดาม
ไปไหนมา
มาดามเมาแดดหรือเปล่า
ขอบคุณนะป้า เต็มเลยเนี่ย อ่ะคนๆหน่อยคนๆหน่อย
อ่ะเร็ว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 ตักดินอ่ะเออเออเฮ็ดนะ
ความเปลี่ยนแปลงใหม่ล่าสุดนะฮะตรงด้านหน้านะป้ายองค์ปู่ปาริจิตนาคราช
เออเฮ็ดนะเออ ลบกันบ่ไกล
ว่าสิคิดใส่
เนาะ นะ
ลบกันบ่ไกล
ก็มีการ
โอ้บุนะครับผมตักดินใต้เองตกแต่ง
ตกแต่งนะครับด้วย
มันไหลออกเบิดไอ้ป้า
เองนะครับผมเนาะ
ฮะมันไหลออกเบิดอ่ะ
หญ้าขัดมอนนะครับ ใส่กระถางนะฮะ
มันบ่เบิดดอกไหลลงไป
ใส่ในโอ่งแล้วก็ใส่อิฐดินประสานนะฮะ
มันว่าสิเบิดย้อน
ปากซอยเลย
เฮ้ยเก่ง กดไลค์กดไลค์เยี่ยมเยี่ยม
เยี่ยมเยี่ยม
โอ้ย
อะไรนะมันขายอย่างทางด้านน่ะ
กล้วยทอด
มันทอด
กล้วยทอด
<laughs>
กล้วยทอดนะกล้วยทอด
เป็นอาจจะเป็นกิจการสาขาใหม่ของยายซูหรือเปล่า
เออกล้วยทอด
ไหนปักยังไงลุงเสือทำไม่เป็นไหนไหนบอกหน่อยสิ ไหนปักยังไง
เทียน
เออ
มาเห็นได้ไหม
โอ้ บอกเลย
มาแม่มาแตก
จะเอาไปใช้ยังหลายแท
สำหรับค้ลิปนี้นะคะ
โอ้
ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ
ใช้เครื่องเดียวก็ได้ยา